งอย่ามีแก่ข้าพเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทังตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์ โอปัสมิโกมรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อพระนิพพานสัมโพธคามิสุขตังปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสติทุกขา แม้ความสุขความ
ร่ำไรรำพัน
ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อัมพิเลหิสัมปโยโคทุโข ความประสบกับสิ่ง
ไม่เป็น
ที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยังปิจังนลปฏิตังปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่
ได้
สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สันทิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยยทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความ
ยึดมั่น
คือรูปเวทนูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญญูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความ
ยึดมั่นคือสังขาร
วิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทารมาโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนาสภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลังภวันตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยง สัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยง สังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน
เวทนา
อนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา
สังขาร
ไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้เตมยังโหตินามา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยา โดยความเกิดชรามรณีนา โดยความแก่และความตายโสเก ปริเทเว ทุกเขโทมานาเส อุปายาเส โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปริตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว
นามิมาส
สเตวลัสสทุกขังคันธาสอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำฉไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะระหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาคารัสมานาคาริยังปามปจิตา เป็นผู้มีสัท
ธาออกบวช
จากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภะคะวันติพระมจริยังจรามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุ
นังสิมาสจิ
วสมาปนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยังอิมันสเกวลาสตุ
กาคันตัสสะอันตกิริยายาสังวัต
สังวันตโต ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
กรวดน้ำ กรวดน้ำกฐินะสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบ สี่ ห้าสี่สิบสี่ อ่ะแผ่เมตตากรวดน้ำ หันธรรมยังสัพพะปฏิทานกถาโยปนามาเส ปุญญาสิทานิกตาสยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยาติกาวานเยมัจจตเวริโน
คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด
ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี
สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี
สัทธาทิทันติโลกาสมิงเตภุมาจัตุโยนิกา ปัญเจกจัตุโวการาสังสรันตาภวะภเว
สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์
ขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์
ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปาลิทานังเมอนุโมทันตุเตสยังเยติมังนะปชานันติเทวาเตสังวิเวทโย สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญ
ที่
ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้
มาย
ยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขชีวิโน เขมปทัญญปาโคนตุเตสาสา
สิกขตัง
สุภา เพราะเหตุใด
ได้อ
นุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่
เป็น
สุขทุกเมื่อ
จงถึงบทอันเกษม
กล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
จบจบเตียงต้องเจอกระบวน อ่ะ ตอนนั้น เบรกกัน เราที่เรียกที่ เอ่อ ดู เสนอ ระวังคุยกันนะเออ ทำดูกัน ในโรงแรมสิบ สามจุดสามเหรอ อันนั้นพี่ยับยับติดติดกันหน่อยนี่จะ
เมียนเตียนเมียนตรุยเมียนไม่มีอะไรเลยหรอก ทานดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียนนั่นเออนั่นแหละ เทียนอยู่ฝั่งนี้ เอาเอาอันเดียวก็ได้เอาชุดเดียวดอกไม้ธูปเทียนชุดเดียว ดอกไม้ธูปเทียนชุดเดียวก็ได้มา ไม่เป็น เทียนเนี่ยไม่เป็นหรอ ไม่ใช่มาเสะห้อง นั่นมาบุก ชกใบควงเฮ้ยใบควง
โอ้ย
ชกใบควงฮะ
ไว้เป็นลา
อยากทำ
อยู่ อยู่บ้าน มันครับ
อ่ะคุกเข่าขึ้น อ่ะกราบ
ยกผ่าน อุกาสะ วันทามิ พันเต สัพพังอปราทังขมัฏฐเม พันเต มะยากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ สัพพังอปราทังขมัฏฐเม พันเต อุกาสะ ทวารตเย นะกตัง สัพพังอปราทังขมัฏฐเม พันเต ถวายทาน หมอบลง โอกาสะขมามะพันเต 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 อ่ะเงยขึ้นวันทามิ พันเต สัพพังอปราทังขมัฏฐเม พันเต มายากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโน พันเต เอาหมอบลงขมามะพันเตขมามะพันเตขมามะพันเต ตั้งนะโมพร้อมกัน สิกขัง ปัจจักขามิ คีหีติมัง ทาเรธา ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ สิกขัง ปัจจักขามิ คีหีติมัง ทาเรธา ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ สิกขัง ปัจจักขามิ คีหีติมัง ทาเรธา ข้าพเจ้า ขอลาสิกขา ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์
ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโน วันตวังวิชโยโมหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเก ปัทวิโปคะเรอภิเสเกสาภโพธานังอาคาปโต ทันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง สุโมโหโตจัสสุเยธาพระมาจาริสุปทากินังกายกัมมัง ปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา กินานิกาลวานัลพันตเต ปทากิเน
เรียนชุดนะ